สวัสดีนะครับผม ยังอยู่กับ <laughs> สวัสดีบ่อยเหลือเกิน <laughs> สวัสดีเป็นร้อยรอบแล้วอยู่กับพี่สันคนโคกรถไถทองคำนะครับวันนี้มาดูบังโคลนใหม่เขาก่อนกับล้อใหม่นะครับแม่สีสันแสบตาบังโคลน
เฮ้ย ไม่ใช่
<laughs> สีเหลืองนะครับจากกับหลวงพ่อเลยนี่ เหลืองเหลืองมาโคนเหลืองล้อทำไมไม่เอาเหลืองนะช่าง
หมด
หมด
มัน
<laughs> สีหมด
จะสีเดียวกับขาหน้านี่ไง
อันนี้เป็นล้อนกนะวง30ทรงนกนะครับไม่ใช่ล้อนกล้อสุดทนนะครับแต่ว่ามันเป็นทรงนกเนาะ ใบเว้านะครับหลบน้ำ บังโคลนใหม่นะครับบังโคลน บังโคลนนกนะครับ ติดไหมช่างไอ้บังโคลนเนี่ย
ติด
ลองดูยัง
ติด
ติดขานี่เหรอ
ใช่
อ้าวแล้วทำไงแล้วเราขยับรูนี่เอาเหรอ
เดี๋ยวตัดขาออก
ตัดขาออกนะครับ
ดูทางนู้นดิโอเค
นี่ อันนี้หมดแล้วเด้อถ้าใครจะไปร้านช่างเขียวก็ไม่มีแล้วนะครับ แต่ว่าจะมีรถใหม่มาก็จะไม่ใช่ราคานี้นะครับอันนี้ก็ไปจัดมา 2,500 เนาะ เขายังไม่ได้เจาะรูมานะครับ นี่อันนี้ มันขนนกอันนี้อันเล็กนะครับ อ๋อนี่ใช่ไหมช่างที่มันโค้งมานี่เนาะ นี่อันนี้ของ
ไอ้เขามันเป็นจะงอก
อันนี้มันงุ้มเข้าอย่างนี้นะครับอันนี้คือว่าใส่ล้อเล็กแต่ว่าอันนี้มันเป็นบังโคลนล้อใหญ่นะครับนี่ครับบังโคลนล้อใหญ่ก็จะไม่ติด ซุ้มนะครับถ้าเกิดว่าใครมีนก
ไอ้เก่งยก
141แล้วเป็นวงที่ไปซื้อมาจากโรงงานวง32ใบ 3.5 ก็ถ้าจะใส่ล้ออันนี้ใส่ไม่ได้นะครับ จะได้เดินไหมวันนี้
ไม่ได้อะ
เราจะเจาะบังโคลนนะครับ สวยงามมากสวยงาม สีเหลืองนะครับ สีเหลืองนี่ฉายาเขาคืออะไรสีเหลือง
จะขายไม่อีกเหรอ เอาเลยเอานี่ลง ฮะ
สีเหลืองนี่ฉายาเขาตั้งว่ายังไงอะ ถ้าสีเขียวก็สีเขียวเนี่ยซับ สีเหลืองอะ ยังไม่รู้อ่ะ
ยังให้เป็นรูปเป็นร่างก่อนเดี๋ยวมันจะนึกออก
<laughs> ตอนนี้ยังนึกไม่ออกนะครับ
หนึ่งวันนะ
เหลืองหมดนะ
ต้องย้ายขาออกมาข้างหน้าไง
ติดปะ
ติด
โอ้โหเนี่ยจำเลยนะครับเนี่ย
จำไม่ใช่มิดเขาเรียกมิด
มิดนั่นแหละนี่โอ้นี่มันขยับได้นี่ นี่ อ๋อขยับได้นะครับ
เขาเรียกมิด
ขันให้จำ
คือไม่ให้ลืม
ขันให้ลืม <laughs> โอ้นี่นะครับอ้าวก็ได้แล้วนี่
ฮะ
หรือว่ามันอันนี้ไปเหรอมันใกล้ไปเนาะ ข้างบนอีกโอ้ใหญ่มาก โอ้ซื้อมาไม่มีผิดหวังเลยนะครับ
ไม่เคยผิดหวัง
ไม่เคยผิดหวังเลยนะถ้าไปสันพาไปซื้ออะไรเนี่ย
ไม่เคยผิดหวังอะไรมาก่อน
<laughs>
ว่าแล้วมันจะหา
เดี๋ยวก็จะขยับขา ตัวนี้ออกไปข้างหน้าอีกนะครับตัวนี้เขาจะไม่รูมาให้อยู่เนาะ อันนี้ของแท้นะแต่ว่าฝั่งนี้
ต้องให้เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยว
ไม่มีขานะครับ
วัดระดับดูก่อน
แล้วฝั่งนี้อาจจะต้องทำขาเทียมปะ
มีขามันมี
เขาขามีอ่ะ
อืม
ขาแท้มี
อยู่ตรงไหนไม่รู้อ่ะ
ขาแท้มี
ไปไหนอะตรงนี้
<laughs> นึกว่าแต่เก็บขาเศษเหล็กไปหมดแล้ว มันจะได้สร้างขึ้นใหม่
แข่งกันนะ ละลาย
ได้
มันก็ได้แต่มันจะชิดนี่เนาะ
เนี่ย
ชิดไหน
หาที่เจาะรูนะครับ
เดี๋ยว
ที่เจาะรูดิ
เอาให้ชิดขาในดิ
มันโค้งหรือเปล่าเนี่ยมันโค้งมาฝั่งนี้ต้องขยับอันนี้ถอยลงไปอีก ขยับอันนั้นถอยแล้วก็ล็อกไปก่อน เพราะว่ามันโค้งอยู่ บางโค้งมันเป็นเอียง
หมดไปแล้วมากไม่ล่วงหมดเลยเหรอ
ดึงมาหมดเลยเนี่ย
ตั้งนานแล้วอ่ะที่ไม่ได้มา
ไถมันก่อนเลย
ดูนะครับสูงมากเคียงสะดือผมนะครับ
ไม่ต้องหันหรอก
ล้อใหม่นะครับ
หมดแล้ว
จะได้ลองไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย
ไม่ลองแล้ว
วันไหนจะได้ลองไปวิ่งอ่ะพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้ย่ำจริงอ่ะ
พรุ่งนี้ เยี่ยมเธอไปเจ๊กอ่ะ
อ๋อพรุ่งนี้เอาจริงนะครับ ลองมาวิ่งดูลองมาดูสักหน่อยนะจะวิ่งขนาดไหนนะครับ
โอ้มันก็เหมือนเดิมมันแหละ
มาล้อมันก็มีส่วนเยอะนะ อันนี้14ใบเนาะ14ใบ5นะครับตั้งเท่าไหร่นั่นเนี่ย ตั้งเท่าไหร่ในวัดปะ
ตั้ง11
11นะ
เอายัง
ตั้ง11นะครับ
มันตึงไหมนะ
ถึง
เจอนาหลุมๆจริงสู้กันใบเก่าไม่ได้
ใบไหนใบ30นี่นะ อันนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้ล้อนกแท้นะครับ ใบก็โอ้บางแล้วนี่
โอ้มันไม่แน่นเลย
ฮะ
เขาขันเหมือนมันตึง
เริ่มบางแล้วนะเริ่มหมดละ ก็ยังได้หลายร้อยไร่นะครับ
เฮ้ยไอ้ฝั่งนี้มันห้อยไว้เปล่าเนี่ย
นี่30ใบ5นะครับใบเวา คู่นี้ขายไหมช่างเอกเนี่ย
ล้อเหรอ ล้อไม่ได้ขาย
ขายเยอะ
ล้อขายเอาที่ไหนใส่แล้ว
อ้าวโอ้มอันนี้ไม่ใช่ดีว่าอันนี้ของพี่เก่งเขานี่ว่า
ยืมล้อเขาใส่
เออ อันนี้16ใบเนาะล้อนกแท้เขาจะมี16ใบนะครับ เดี๋ยวนับให้ดูเลย
เยอะไหม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16นี่มี16ใบนะครับแต่ว่าอันนี้มี14ใบนะผมนับดูแล้ว
ไอ้แน่นเนี่ยนี่ด้วย
ทำไมไม่เอา16ใบอ่ะ เรื่องมันจะไม่ค่อยวิ่งเหรอ
14วิ่งกว่า
14วิ่งกว่าไง เอาแบบนี้เอา15คนละครึ่งทาง <laughs> เนาะ เอาสิ
จะได้ไม่ลำเอียง
เอา คนหนึ่งอยากได้14แต่ว่าของสเปคเดิมเขา16นะครับเอาลอง15ดูดีกว่านะครับถ้าใครจะสั่งนะครับ
ช่วงบางใบห่างอ่ะมันจะเกาะดินกว่าแล้ววิ่งมันจะไม่ฟรี
มันจะไม่ฟรีเพราะตรงนี้ร่องมันจะห่างหน่อยนิดนึงนิดเดียวนะไม่ได้มาก นะอย่างผมวัด
ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
เนี่ยเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะนี่นะคืบหนึ่งเต็มๆนะครับ เดี๋ยวมาดูนี่เดี๋ยวนี่ไหนเดี๋ยวมันจะลืม
ฮะ
เนี่ยนิดเดียวนะประมาณ2 เซนนะครับ ประมาณ2 เซนนะห่างกันนิดนึงไม่มากนะครับ
ด้วยอ้าว
โอเคมาร์ค
ไม่ได้ติด
ติดอะไรอ่ะ
แรงโซดาใช่ไหม
ติดท้ายมันมาหน้าเกินอ่ะ อย่าไปใช้
ต้องขยับมาข้างหน้าอีกให้มันไหลมาข้างหน้าอีกเดี๋ยว
มันติดขาพังแล้วขาหลังต้องแปลง
ฮะ ขาหลังมันเป็นไรอ่ะ
สุดแล้วไง มันต้องถอยหลังไปอีก ถ้าเอาติดเนี่ยเห็นไหมมันติดเกินข้างหน้ามันห่างเยอะ
เออ
จะให้วงล้อกับบางโคนมันกึ่งกลางกันไง
อ๋อให้มันแบบได้ระดับน้ำ
ปานอีก เอาแป้น
ขานี่ไม่ได้นะต้องทำขาเทียมละ
ถอดออกกันนะ
<laughs> ถอดออก
ออกมาเลย
แปลงขาใหม่แล้วก็ตัดหน้าแปลนอันนี้ทำใหม่เนาะ มีแต่อย่างนั้นนะถ้าเกิดว่าจะเสริม ถ้าเกิดว่าจะเอาเลยก็มันจะเอียงไปข้างหน้าเนาะบางคนก็จะดูไม่สวยนะมันไม่ได้ระดับน้ำ แล้วถามว่าโอ้โหทำไมรถมันงุ้มหน้าไปอย่างนี้อีก นี่นะครับมันต้องให้
มันไม่งุ้มมันก็อยู่หน้า
จัดทรงนะครับให้มัน ออกไปข้างหลังสักนิดนึง ใช่หรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราเวลาเรากดหางรถมันจะพอดีหรือเปล่า ไม่เกี่ยวกันใช่ไหมเชื่อหมอหมอเรียนมานะครับ
ผิดแล้ว
ผิดมาหลายคันแล้ว <laughs> ผิดอีกสักคันจะเป็นอะไรอ่ะ
อีกสักคันจะเป็นไรเลย
<laughs> ฝนก็กำลังจะตก อันบนอาจจะล็อกเป้าไว้เลยนะครับขาบน พอเขามาขยับขาหน้าเอาแล้วก็ขาหลังนะครับ
ขาบนสูงพอดีนะ เอาได้
เอาพอใจ
เอาห่างอยู่
ตรงไหนก็
ข้างบนก็ห่างอยู่
จัดเลย
ยกท้ายขึ้นหน่อยดิ
ใหม่ก็ติดข้างบน ไม่เป็นไร
ได้ไหม
แต่ตอนนี้ห่างกันเลยไทยอ่ะพอข้างหน้ามันไม่พูดถึง
เขายังไม่ได้กดลงนะก็จะพอดีอ่ะ
ไม่เกี่ยวกันฟันไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไอ้นี่มันตรงอยู่แล้วเราก็ยบไอ้ข้างหน้าข้างหลังเฉยๆไง ไอ้ช่องว่างร้อน
เอาเชื่อเจ้าของรถนะครับ
เดี๋ยวเจ้าของรถ พังทุกคัน
<laughs> พังทุกคัน โอ้โห
ที่เชื่อแบบนี้มีใครได้ดีจับมาตลอด
จับไปก่อนนะเก่ง เขาวางนิ่ง
พวกนี้ก็ยังไม่ได้เจาะนะครับเราจะไล่เจาะให้หมด
เอามาดิ
เดี๋ยวมึงจับไว้ก่อนนะ
อ่ะ
ไอ้มันเดี๋ยวมันจะเจาะคู่บนก่อน มันต้องจวดมาใส่มือกูนะ
<laughs> แทงมืออีก
รู้ยังรู้ยัง โบ
แทงเลย
เหนียวจริงนะเนี่ยเจาะไม่เข้าเลย
เหนียว <laughs> เจาะไม่เข้าครับเหนียวอยู่แล้วนะบังโคลนอันนี้ไม่ลุยลมยังไงก็ไม่แตกนะครับ นี่นะดูจากอันนี้นะ นะ ก็ตรงนี้ก็จะฉีกไปเฉยๆนะครับมันไม่แตกนะ มันเป็นพลาสติกเหนียวนะครับ
นี่มันติดลม
ติดลม อันนี้ขายไปเนี่ยเรื่องมีคนเอาไปแล้ว
เขาสั่งไปแล้ว
เอออันนี้เขาสั่งไปแล้วนะครับ
ถ้าเขาไม่เอาเดี๋ยวขาย
เออถ้าไม่เอาเดี๋ยวขาย
สองคู่
มีสองคู่ไง ของเก่งผมจองแล้ว
ผมกิฟ
อันนี้จะคลิปกว่านี้นะครับ
ผมจองเดียวไม่ใช้อะไรเลย
<laughs>
เปลี่ยนอยากเปลี่ยน
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าหลุดจองเดี๋ยวพี่สันจะกระซิบบอกนะครับ ใส่เลยไม่เอาหัวน็อตออกข้างนอกอะ ติดป่ะ
ของมันอยู่นี่ควันไม่ได้ไงมิ
ติดหัวน็อตไหมเนี่ย
มันติด
อ๋อไม่ติดไม่ติด
ของมันอยู่นี่
เผื่อว่าเวลาเกาะฟงเกาะฟางอะไรมาแล้วมันติด
เกาะไม่ทัน
เกาะไม่ทันเหรอ
ไม่ทันได้เกาะ
<laughs> ไม่ทันได้เกาะใช่ไหม
ไวจัด
<laughs> โอ้โมเพลินเลย <laughs> นะครับ นี่ใส่บังฝุ่นก็ หล่อเลยนะครับหล่อเลยนะอย่างกับของใหม่เลยนะครับ
ก็ของใหม่ครับ
เออ <laughs> หมายถึงว่าตอนแกะกล่องป้ายแดงน่ะ เกินคุ้มนะครับชุดนี้ของเขาเลยนะครับ ใช่เลยนะครับ โหหล่อนะครับ ออกมาละ
เฮ้ยไม่ใช่
ไปไหนมาเนี่ย ถ่ายคลิปหรือยัง
เฮ้ยเห็นน่ะ
อ่ะโอเคนะครับผม เออแทงเลยแทงเลย หัวดี <laughs> หัวดีมาก
หัวใส
เออหัวใสมาก
หัวแหลมหัวลิง
นี่นะครับ <laughs> ไม่ได้การแทง
ก็อยากจะ
เอาไฟฉายส่อง
ไฟฉายออกเลย
เออ
แทงทะลุมานี่
นี่ แทงกับไฟฉายนั่น อ้าวติด
รู้
เอารูบน เอาใส่นี่ก่อนเอาน็อตใส่ก่อน
ต้องถอดล้อออกก่อนหรือเปล่า
ถอด
โอเคนะครับผมก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ตัวเมียตัวแม่